เดือนหน้าเนี่ยตื่นเต้นมากก็คือเดือนตุลาจะมาถึงอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ตุลาคมนั้นเรามีอีเวนต์สำคัญอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือที่เราเรียกกันว่าสั้นๆว่า MotoGP นั่นแหละครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเรากำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในส่วนของการเตรียมการนะครับในการจัดงานอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกอย่างนี้เนี่ยเราได้เตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ในก็เลยอยากจะมาเล่าให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ได้รับรู้รับทราบนะครับ เรื่องของการจัดกิจกรรม การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก ปีนี้เราได้รับเป็นเจ้าภาพจัดสนามที่ สิบแปด นะครับ
ค่ะ
สนามที่ สิบแปด ของการแข่งขัน แล้วก็ในการจัดงานในแต่ละครั้งนั้นเนี่ยมีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามนักแข่งครอบครัว แล้วก็หน่วยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาร่วมกันจัดงานในบ้านในเมืองของเราของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาแข่งขันกัน สาม วัน แต่เขาเตรียมการจัดงานกันประมาณ สาม เดือนครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับประเทศไทยของเรา กับจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา เนื่องจากว่าการแข่งขันรายการ MotoGP เนี่ยถือเป็นรายการใหญ่ในระดับโลก รายได้ทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา เข้ามาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยมีตัวเลขถึงประมาณ สี่พัน กว่าล้านนะครับ เกือบห้าพัน
อืม
ล้าน
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีความหวังว่าเราจะทำให้เต็มที่ที่สุด เราจะขยับจากคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มาเยือนบุรีรัมย์ปีที่แล้วเข้ามา แสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ แต่ปีนี้เราจะช่วยกันอีกครับ เราจะสร้างสีสันดึงดูดให้คนมามากกว่านี้อีก
ค่ะ
ก็คือเราเป้าหมายของเราจาก แสนแปดหมื่น คนเนี่ย เราจะ เราจะรองรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ สองแสน คนครับ
โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเราเนี่ย ประชากรของเรามีอยู่ประมาณล้านห้าแสนกว่าคนเนี่ย ต้องเป็นเจ้าภาพรับคนที่จะมาเที่ยวชมประมาณ สองแสน คน
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเม็ดเงินที่จะหมุนเวียนกับประเทศไทยของเราที่จะมาช่วยประเทศไทยของเราในภาวะอย่างนี้เนี่ย ก็จะมีเม็ดเงินมาหมุนเวียนอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้าน ตรงนี้เป็นเป้าหมายของเรา การที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนี้ได้นั้นเนี่ย ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในทุกๆอำเภอ
ค่ะ
ทุกๆคน ต้องมีความรู้สึกร่วมกันว่าเราเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็เราจะช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยว ช่วยกันดูแลผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานนี้ให้มากที่สุด การจัดงานนี้ไม่มีเพียงไม่ใช่เพียงแค่การจัดกิจกรรมการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์แค่ สาม วัน ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น แต่เรายังมีกิจกรรมที่เสริมเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมในงานนี้อีกหลากหลายประการเลยครับ ในช่วงเย็นของแต่ละวันการการจัดงานนั้นก็จะมีในรูปแบบของการจัดให้มีศึกมวยไทย
ค่ะ
มวยไทยดีวิถีไทยไอ้ไอ้คือคือเป็นมวยที่ในในระดับ เค วัน ในระดับโลกในระดับการแข่งขันท็อปที่สุดของเมืองไทยเนี่ยมาจัดการแข่งขันศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยที่บริเวณด้านหน้าของสนามการแข่งขันเนี่ยในในช่วงตอนเย็นเนี่ยตรงนี้ถือเป็นเป็นการถ่ายทอดสดแล้วก็เปิดให้พี่น้องได้เข้าชมตรงนี้ตรงนี้ถือเป็นรายการใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องด้วยส่วนพี่น้องที่ชอบเรื่องของศิลปินต่างๆปีนี้เราก็มีการจัดศิลปินในคอนเสิร์ตหลังในช่วงตอนเย็นหลังจากหลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วตอนเย็นด้วยนะครับอันนี้ก็คร่าวๆปีนี้ก็จะมีที่ดังๆก็จะมีแจ๊สสปุกนิกอะไรพวกนี้ครับแล้วมีอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มีจ๊ะ จ๊ะอาร์สยามด้วย
จ๊ะอาสยาม
ค่ะค่ะ แล้วก็จะมีก้องห้วยไร่
ก้องห้วยไร่อันนี้อันนี้เพียงแค่ยกตัวอย่างนะครับมีมากมายอีกเยอะแยะเลยก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาช่วยกันดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เราให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
จากนอกจากนี้ก็จะมีการจัดงานในลักษณะของงาน Expo
ค่ะ
แสดงสินค้าต่างๆปีนี้ได้ขอความร่วมมือจากได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวโอท็อปของเรานะครับจากที่เราจะต้องเดินทางไปค้าขายในต่างจังหวัดในเมืองทองหรือในสี่ภูมิภาคทั้งหลายแล้วปีนี้มาร่วมกันจัดงานในในที่บริเวณสนามการแข่งขันด้วยนะครับ
ค่ะ
รายได้ปีที่แล้วเราเราจัดเราจัดอยู่ประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยเราสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องกลุ่มโอท็อปของเราเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบล้านนะครับ
โอ้ เยอะมากค่ะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สี่ห้า วันนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วเราพยายามจะขยับขับเคลื่อนให้สินค้าของเราขายได้นะครับเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคนที่มาเที่ยวชมให้ได้เราตั้งเป้าไว้ปีนี้ห้าสิบล้านเราจะต้องไปสู่จุดนั้นให้ได้ห้าสิบล้านตรงนี้ก็จะกระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่ของอำเภอของเรานะครับทุกพื้นที่ของจังหวัดของเราแล้วก็ทุกพื้นที่ทุกกลุ่มของกลุ่มพี่น้องที่มีมาตรฐานสินค้าโอท็อปตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องผ้านะครับพี่น้องที่ทำเรื่องผ้าให้เตรียมในเรื่องนี้ไว้ได้รับความสนใจจากนักแข่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเป็นจำนวนมากก็ขอบอกกล่าวกับพี่น้องได้เตรียมการในเรื่องนี้ไว้ให้พร้อมด้วยเราจะมาสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมืองบุรีรัมย์ของเราในรูปแบบของกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าเมืองของเราให้ได้มากที่สุด อีกประการหนึ่งก็คือในภาคส่วนที่มาร่วมการจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเขาไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวในระดับโลกของเรา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่พนมรุ้งหรือที่ปราสาทเมืองต่ำหรือในกลุ่มต่างๆที่อยู่ในทุกพื้นที่ก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ช่วยกันเตรียมด้วยนะครับ
ค่ะ
พี่น้องที่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริการร้านอาหารโรงแรมที่พักก็ขอความร่วมมือพี่น้องได้ช่วยกันดูแลอย่างดีอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเด็ดขาดครับแล้วเขาจะมาบ้านเราทุกปีเขาอยากจะมาบ้านเราบ้านเราต้องเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว เป็น destination หรือเป้าหมายของการเดินทางของนักท่องเที่ยวให้ได้ในตลอดช่วงฤดูกาลต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้